เขาฮู้บอกว่าผู้ใดฆ่าหลาน
ฮู้จักเบิด อ้ายยังฮู้จักแต่มันบ่มีหลักฐานไปคัดค้านการประกันตัว
อ๋อ
พ่อกับทีมใหม่ทีมใหม่
ตำรวจเอาเงินทองมาให้
จ้างจ้างให้ด่าพอดิ
จ้างให้เอาป้าแตนเข้าคุกบอก
อ้ายยังมานั่ง ให้เขาด่าอยู่นี่
อืมแล้วแล้วหมู่ลูกไอ้คือมาเห็นแก่เงิน
ทุกคนเห็นแก่เงิน บอกซื่อๆนี่ ทุกคนเห็นแก่เงินเขาจะเงินใส่มาสร้างหามสร้างนี่ เขาเอามาใส่ เอาสามสี่ตัน เอามาให้อยากได้ยาเอามาให้
อืม
ครอบครัวผิดกันก็ย้อนตำรวจ
อืม
อ้ายบ่เอาไปเขาก็ขาปิดปาก ซุมื้ออ้ายยังระวังตลอดอยู่
ระวังอีหยังไปนอนนะบอกว่าอย่าไปนอนนะอย่าไปนอนนะ
บ่แม่น อ้ายนี่อ้ายนี่สำคัญตัวอ้ายนี่
ก็ฮู้แล้วตะกี้ไอ้ไปนอนนะน้องบอกว่าอย่าไปนอนนะไอ้ก็บ่ฟัง อันตราย โอ้ย กระดาษ
บ่เป็นจั่งซั้นเรื่องเรื่องมันบ่เป็นจั่งซี้ดอก คันฟังความตำรวจ
เขา แล้วก็หมู่น้าแต่น้าตายเขาก็ฮู้เมิดแม่นบอกว่าอันลุงพลป้าแตนบ่บ่ได้ฆ่าหลาน
ฮู้เบิด ฮู้เบิด
อืม
เชื่อผู้อื่น
เขาฮู้บอกว่าผู้ใดฆ่าหลาน
ฮู้จักเบิด อ้ายยังฮู้จักแต่มันบ่มีหลักฐาน
อืม
ผู้ใดฆ่าผู้ใดอุ้มผู้ใดพาไปเนี่ยฮู้จักเบิด แต่มันมันบ่มีหลักฐาน ตำรวจเลยมาเอาลุงพลไปแพ้ ซุมื้อนี่น่ะ อ้ายมาเป็นพยาน ปากเอกให้ อ้ายยังยอมให้เขาด่าอยู่ซุมื้อ
แล้วน้าแต่น้าตายได้อีหยังทำว่าลุงพลโดนจับ
เขาก็ได้ความสะใจได้เงิน
เขาก็ฮู้ว่าลุงพลป้าแตนบ่ได้เฮ็ด
ฮู้จักบ่ได้เฮ็ด ฮู้จัก แต่เขาเชื่อตำรวจเหรอเขาเชื่อตำรวจ
คือมันน่าเงินเนาะ สามคนพนักหน้า
แม่
แม่ดิ ยายได้นำบอก
บ่ แยกบ่ได้ มียายกับตาสองคนบ่ได้ครับ
เขาจ้างหลายปันใด
ไอ้พวกว่าตัวนี้
มันสงสัยเป็นเงินแสนเนาะเขาถึงยอมด่าเนาะ
ไอ้พวกว่าตัวนี้
โอ้ย เอ็นดูอีโตนป้าแตนกับลุงพล เป็นแพะรับบาปอีหลี
เป็นแท้ เป็นแท้กระดังพร้อมบ่ได้อึดแต่ผู้ซอยเหลือลุงพลประมาณนี้ บ่ได้อึดแต่ผู้ซอยเหลือป้าแตนประมาณนี้ เดี๋ยวได้เงินไปสร้างหยังเขาก็ให้ให้ให้มากบ่อึด
อืม
อยากได้หยังเขาซื้อให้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  เสมอ เอฟ ซี เขาซื้อให้หมด
อืม
ปกติเงินลุงพลป้าแตนมันบ่มีดอก
แต่ยังดีโชคยังดีแล้วคนก็จ้างนักแต่นี่จ้างเออจ้างจ้างนักแต่นักตายกับ แม่น้องสงสัยจ้างหลายอยู่เพราะว่า คันก็จ้างหลายเขาคงเขาคงติดเตาแล้ว คงจะยุดด่าแล้วสงสัยเงินจ้างหลาย
บ่จ้ะถ้าบ่ให้เขาสิได้ยังไงเมื่อยปากเขา
อืม แต่มันบาปบุญคุณโทษกันนะ
ตาม
มันบาปมันบาป มันบ่ยุติธรรมมันบ่มีความยุติธรรม เอาคนบ่ผิดไปเข้าคุกนะมันบ่ยุติธรรม
มันบ่ได้เข้าดอกอีน้อง ป้าแตนลุงพลบ่ได้เข้าคุกดอก เฮ็ดเฮ็ดจังไดก็บ่ได้เข้า
อืมแล้วหมูลูกไอ้คือมาเห็นแก่เงิน
ทุกคนเห็นแก่เงิน บอกซื่อๆนี่ ทุกคนเห็นแก่เงินเขาจะเอาเงินใส่มาสร้างหาสร้างนี่ เขาเอามาใส่ เอาสามสี่ตัน เอามาให้อยากได้ยาเอามาให้ พวกพวกพิกันไม่ยอมตำรวจ
อืม
ไอ้พ่อออกไปเขาก็ขาดปิดปาก เสมออ้ายยังระวังตลอดอยู่
ระวังอีหยังไปนอนนะบอกว่าอย่าไปนอนนะอย่าไปนอนนะ ยังบอก
บ่แม่นอ้ายนี่อ้ายนี่สำคัญตัวอ้าย
ก็ฮู้แล้วแต่ที่ไอ้นอนนะน้องบอกว่าอย่าไปนอนนะไอ้ก็บ่ฟัง อันตราย เอ้ย ธรรมดา
บ่เป็นจั่งซั้นเรื่องเรื่องมันบ่เป็นจั่งซี้ดอก คันฟังความตำรวจนะ
เขา แล้วก็หมู่นักแต่นักตายเขาก็ฮู้หมดแม่นบ่ว่าอันลุงพลป้าแต๋นบ่บ่ได้ฆ่าหลาน
ฮู้เบิด ฮู้เบิด
อืม
เชื่อผู้อื่น
เขาฮู้บอกว่าผู้ใดฆ่าหลาน
ฮู้จักเบิด อ้ายยังรู้จักแต่มันบ่มีหลักฐาน ผู้ใดฆ่าผู้ใดอุ้มผู้ใดพาไปรู้จักเบิด แต่มันมันบ่มีหลักฐาน ตำรวจเลยมาลงโทษแท้ๆ ซุมื้อนี้น่ะ อ้ายเขาเป็นพยาน ปากเอกให้ อ้ายยังยอมให้เขาด่าอยู่ซุมื้อ
แล้วนักแต่นักตายได้อีหยัง คันว่าลุงพลโดนจับ
เขาก็ได้ความสะใจ